ผู้ชายที่ไหนเขาฆ่าอ๋อเป็นผู้ชายพูดเพราะใช่ไหมแบบนี้เหรอ พี่ติ๊กเจษฎาเหรอ นะครับ เป็นเมียแดงอะต้องอดทน ถึงดาวจะตกก็ห้ามบ่น นะครับสู้ๆครับ ไปเดี๋ยวผมไปการบูให้ เก็บปูก่อนแป๊บนึง แค่อยู่พุ่มหน้าเลสอ่าพุ่มนั้นแหละ อ้าทำอะไร โอ้ลิงอัพเลนเหรอ เอานกเอานกเอานกโทโทโทนกก่อนเอานกก่อนเอานกก่อนนกก่อนนกนกนก ไม่เอาเลยเหรอ ว้ายเยอะเกินไปแล้ว คนเราผิดพลาดกันได้ นะครับ ไม่ผิดหรอกไม่ผิดหรอกเขาเรียกว่ามาช่วยมาช่วย นะเราเราเห็นถึงความตั้งใจของเธอไม่เป็นไรโทน ขอบคุณมากๆเลยครับ โอ้เมื่อกี้ฝั่งนู้นจะจะตายไปแล้วนะ แต่ฝั่งเราตายก่อน ฝั่งนู้นแค่จะตายนะ นะครับ มาดิ แบบปลาหมึกบอกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มาแล้ว มาปลาหมึกก็โหดเหี้ยว ไม่เพียนตีนะ <coughs> ยังไม่เห็นลิงนะ ผมว่าลิงอยู่บูอะ ลิงอยู่บูเพนอะ ต้องไม่อยู่ด้วยลิงไปไหนของมันอะ ลิงขึ้นบนไปแล้ว อ๋อลิงมันวิ่งไปแก๊ง นะครับ สู้ๆนะครับยังไม่มีอันตินะครับ เก็บคลิปช่วงนี้ก่อน เดี๋ยวบินไปหานะ ฉันจะไปหาเธอ ลิง คีล่าต่อครับคีล่าต่อครับคีล่าต่อครับ สวย ที่เหรอเราเลิกตายเพื่อทีไม่เป็นไรหรอก หลังจากจบเกมนี้เดี๋ยวเราจะไปสร้างอนุสาวรีย์ไว้ให้เพนนะ อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราจะระลึกถึงเธออยู่เสมอนะ เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ยี่สิบวิมีอันตินะครับ แต่ เพนตายบ่อยก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาเรียก คุณคือคนที่ถูกเลือกอะนะครับ คนหล่อคนสวยมักตกเป็นเป้าหมาย หน้าตาดีอะดิผมว่า ลิงยังอยู่บนนะครับ ลิงเพิ่งตีมังกรเล็กเสร็จนะน่าจะมีเพื่อนด้วยนะครับอะไรเงี้ย ยี่สิบห้าวิมีอันตินะครับ เขาห้านะเขาห้านะรอแรดด้วยนะครับรอแรดด้วย กำลังมาครับกำลังไป โอ้โห ไม่ได้เลยเหรอ <coughs> เขาไปโดนดูดหมดเลยเหรอ เพนตายบ่อยไม่ดีนะผมว่า ปึ๊บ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  ก็ยังติดไอ้นี่อยู่นะ เดี๋ยวด่ามันนะไอ้โรคจิตมาดูดเพน ด่ามาแล้วด่ามาแล้วด่ามาแล้วสลับนะครับสลับนะ เดี๋ยวโทนก็ต้องไปฮิวก่อนนะครับบทไม่มีคนดูนะครับ ลิง อยู่ตรงนี้นะ เปิดเช็คนะครับ หมดรอบนี้ไปก็ต้องรออันติสักพักใหญ่ๆนะครับใจเย็นนะเพนต้องแบบเข้าไปเก็บ damage อย่างเดียวอะนะครับใจร้อนไม่ได้นะ ไม่งั้นเข้าไปตายก่อนนะครับเพื่อนๆค่อนข้างลำบากนะ ค่อยๆแบบ รอรอ mega kill อะ ประมาณนั้นเลยนะครับแบบไม่ต้องไปเปิดเองนะครับรอ mega kill อย่างเดียวนะครับ คีล่ามา ยี่สิบวิเมียนตินะครับ ลิงเข้าไปหน้าเลสนะ อีกห้าวิเมียนตินะครับ ลิงตีมังกรอยู่ ลิงอยู่ตรงนั้นนะ ตีได้ตีล่างได้ ตีล่างไปเลย ผมตักแก๊กไว้ให้ ถอยก่อนนะครับ ปลาหมึกถอยได้ไหมครับ ยี่สิบห้าวิมีอันตินะครับ แล้วผมวิ่งบนเอง อยู่กลางๆกันไว้นะครับ สิบวิมีอันตินะครับ อีกห้าวิครับอีกห้าวิ สิบสามเท่า อ่ามาแล้วเริ่มมาแล้ว มันแช่เหรอ เย็นไหมเย็นไหม เมดมันเหรอ แช่เย็นใช่ไหม อากาศนี้นะร้อนๆนี้นะอร่อย ชื่นใจเลยใช่ไหม ไข่แช่เอานี่เลยเพนบินเสียบ เรา อีกห้าวินาทีนะครับ แต่ไม่มี execute นะ เดี๋ยวผมวิ่งล่างให้นะครับ รอแป๊บ ผมเคลียร์ล่างก่อนแป๊บ เขาน่าจะวิ่งมาฝั่งนี้แล้ว ลิงอยู่ตรงนั้นนะครับ ระวังลิงนะระวังลิงนะ โอ้ยลิงค่อนข้างเจ็บนะครับ เออคีร่าอยู่ล่างครับ บวกบวกได้เลยนะคีร่าอยู่ล่างนะ คีร่ามาอีกตัวครับแถมแถมตัวแถมตัวแถม ผมมีอติอยู่ครับ ว้ายเกียงเลย เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนจะได้เปรียบนะครับ ปึ๊บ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  อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วว่าอะไรนะครับ ผมรู้แล้ว ตอนนี้ตีดาร์กนะครับ ฝั่งนู้นค่อนข้างวิ่งห้านะครับ ใจเย็นนะ เขาอยู่ใกล้ๆกับเพนนะครับ เพิ่งตีมังกรเสร็จ ลิงมันจะรอล้วง นะครับ โอ้โห ไม่ออกจากป้อมแล้วเรียบร้อย ลิงเรียบร้อย นะ ขายนะ แล้วก็ ตัดเลือดไปแล้ว เราไม่จำเป็นละ อืมต้องรอจังหวะครับ ต้องเล่นแบบรอจังหวะนะ <coughs> สู้ได้อยู่สู้ได้อยู่ ลิงกับเราที่อยู่ล่างนะครับ ลิงเพิ่งตีนกเสร็จ เข้าลิง ปัญหาตอนนี้คือเพจก็ตายไวไปนิดนึงครับ ต้องแบบรอรอเข้าอ่ะทีหลังอ่ะต้องให้ผมเปิดก่อนแล้วค่อยเข้า เข้าไปตายก่อนนะฝั่งนู้นป่าเขาอยู่ ฝั่งเราป่าตายไปแล้วครับเล่นลำบาก ใจเย็นๆอ่ะใจร้อนใช่ไหมไหวรุ่นนะทีเราเนี่ยไหวรุ่น ผ่านล้านใช่ไหม ใครปวด ไม่ได้เข้านะ รอเพื่อนเราเกิด สู้ๆนะครับ ตีดักรอบสองนะครับโอ้โหผมเคลียร์ อยู่นี่นะครับแต่ไม่ได้ไปด้วยเลยนะ สิบวิเมียตีนะครับ ยืนดีๆนะระวังลิงนะ โทนกับเพนนะครับ ระวังลิงเขาจะมาเก็บนะครับยืนดีๆก่อน พยายามมาดักดักทางไว้ให้นะครับ สุยป้อมนะครับ ต้องไก่อ่ะ ยี่สิบห้าวิมีตินะครับ ส่วนมากฝั่งนู้นก็น่าจะวิ่งห้าแล้วแหละนะครับ <coughs> ใครโผล่ฝั่งไหนก็น่าจะอยู่ฝั่งนั้นทั้งทั้งห้าคนนะ เดี๋ยวผม เรียกให้เขามาฝั่งนี้สักคนหนึ่งก่อนนะครับแป๊บนึงอีกห้าวิมีอันตินะครับ น่ะฝั่งนู้นนะครับ เข้าลาวิลครับ เดี๋ยวแก๊กเอาแก๊กให้ได้นะ ประมาณนั้นแหละมันต้องแยก <coughs> เดี๋ยวผมจะวิ่งบนให้นะครับ ลิงมันต้องกลับไปกันอยู่แล้วถ้ามันไม่กลับไปกันมันจะแยกดันนะครับ <coughs> สิบวิมี ulti นะครับเดี๋ยวผมเปิดดูลิงให้แล้วผมเข้าลิงให้ด้วยนะครับ อีกห้าวินะครับ ยืนดีๆไปก่อนนะ ผมเปิดดูให้นะครับ สวย น่าจะตีได้เลยนะ ชนะ เล่นได้ผมว่าเล่นได้นะครับ ต้องเปลี่ยนคนโลมมา <laughs> แม่คือไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าคุณทีพีน้องเขาเล่นไม่ดีนะแต่คุณทีพีน้องเขาเล่นโลม สไตล์เขาเรียกว่าสไตล์บุกนะครับ มันจะเป็นมันจะเป็นคนละแบบกันนะถ้าเป็น ถ้าเป็นโลมสไตล์กันอะ อันนี้คือแบบ เขาเรียกว่าไงอะผมว่าผมว่าน่าจะเข้าใจ นะครับ ผมผมเห็นเขาเล่นอยู่นะครับชนะแล้วเหรอชนะ คุณเดี๋ยวว่าคุณเล่นด้วยนะ นะครับ เล่นเก่งมากๆเลยนะครับไป เฮ้ยลืมบอกเลยเมื่อกี้ stream อยู่นะเฮ้ยมาดูคลิปเลยนะสองคนนี้นะ ลืมบอกเขาเลยว่า stream อยู่นะ ต้องคอยบอกเขาว่าอย่าอย่าไปตายนะเพนอะ ไปตายเพื่อนลำบากนะครับ เกมนี้เล่นไม่ยากนะครับเข้าให้ถูกตัวก็พอนะครับผมนี่ก็ ยืนเป็นสองแท้งอะ damage มันเหลืออยู่แล้วนะครับ เกือบแพ้เหมือนกันนะ ดีที่ชนะ